สวัสดีครับพี่พี่เพื่พพพพพนอนอน้องทุกท่านครับกับผมสอแสแบงแห่งคนรักเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพปประปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชก,กาลที่เก้าของเรานี่นะครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญน,นี้นะครับท่านนี่ครับ เรามาดูลักษณะคนเรียนก่อนแล้วกันนะครับท่านลักษณะคนเรียนเป็นเรี่องแบบทองสีตัวติดนะครับท่านคิวรพนี้กิอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับโอ้โหครับเรามาดูเขาว่าจุดซื้อขายอยู่ตรงไหนครับสําหรับเหรียญนี้ปีพศนี้นะครับท่านนี่ครับพี่กระมาด้านหลังครับก็เป็นเหมือนเดิมครับท่านปีพศนี้ครับท่านมีอยู่สองจุดครับจุดซื้อขายครับนี่ครับจุดแรกคือตัวนี้ครับเหรียญไข่แตกครับหรือว่าแข่แตกครับท่านเหรียญแบบนี่ครับ แบบเส่แต่เมฮินะครับทัานเย็นเลยนะครับท่านแล้วก็ปีพศครับท่านปีพศนี้ปีพศตรงฝัน538ครับผลิตน้อยนะครับเลยสำหรับปี2538ปีนี้นะครับท่านเรามาดูค่าวว่าจํานวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับปีพศตรงฝัน538เนี่ยจํานวนการผลิตอยู่ที่53.7แสนเหรียญผลิตพอดีครับท่าน53.7แสนเหรียญนะครับท่านในดัชนีเงินก็อยู่ที่เหรียญละ150บาทครับท่าน เหรียญที่ผ่านก็ใช้นั้นตกที่เหรียญละเท่าไหร่เอ,อ่ยตกที่เหรียญละสี่สิบถึงห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับแต่จุดเชื่อขายนี่นะครับสําคัญครับเนี่ยคือรอยแตกเหล่านี่นะครับเหรียญเสียแตกนี่นะครับราคาดีมีราคาที่สูงเกินต้านเลรยน,นะครับ